ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับเรามาหาหุ้น Uptrend ที่จะ เป็นเมนูจานเด็ดของเรากันนะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET Index ก่อนนะครับ SET Index เนี่ยก็ perform ได้ดีนะครับเป็นวันที่2ที่3แล้วนะครับ ตอนนี้ชนแนวต้านนะครับชนแนวต้านถามว่าพรุ่งนี้ไปต่อได้ไหม ไปได้นะครับไปได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับที่บอกไว้อยู่แล้วว่าแนวต้าน ที่จะเจอคือ1545นะครับนี่ก็เจอมาแล้ว จุดที่2คือ1555นะครับ ตรงเนี้ย ผ่านยากมากๆอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็หืดหอบอยู่แล้วนะครับวันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีกกว่าครับ1555เนี่ย อาจจะมาแค่หางก็ได้นะครับคือ ไปทิ้งข้างบนแล้วก็ไหลลงมาเงี้ยก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเลยตรงนี้ไปล่ะโอ้ มอง เป็นการ sideway ในกรอบเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับที่15โซน1570นะครับลงมาที่1529ถึง1520ตรงนี้จะเป็นการ sideway นะครับขนาดใหญ่ นะครับ เป็นการ sideway ขนาดใหญ่ นะครับถ้าเลย1555มาได้นะครับ ก็จะกลายเป็นการมองว่า sideway ก่อนนะครับ sideway ก่อน ทำไงดีวะ เห็นเป็นสี ตรงนี้แล้วกันสีฟ้านะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งถึง1575นะครับวิ่งขึ้นได้นะครับเพื่อ ค่ารายย่อยที่ short TFEX นะครับ ค่ารายย่อยที่ short TFEX นะครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจที่จะเป็นเมนูเทรดวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับเริ่มต้นแรกที่ KTB นะครับ เป็นหุ้นในกลุ่มที่จะพาพวกเราวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับก็คือกลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มแบงค์กลุ่มไฟแนนซ์นะครับ อาจจะพาเรา rebound วิ่งขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ KTB นั้นจ่อเบรกนะครับจ่อเบรกนะครับ จ่อเบรกมีแนวต้านก็อยู่ตรงนี้แหละครับ 10.7 นะครับก็ยัง ยืนอยู่ข้างบนได้นะครับโดยมีโลอยู่ที่10 บาทนะครับโลอยู่ที่10 บาท แนวต้านถัดไปของ KTB ถ้าเลย 10.7 มาได้ก็จะเป็น 11.4 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ 12.3 น่าจะเป็นแข็งพอสมควรนะครับ อันนี้ของ ktb นะครับ Stop Loss เมื่อไหร่นะครับ ก็นี่แหละครับ หลุด 10.1 นะครับ เพราะมันอยู่โซนต่ำอยู่นะครับ ตัวที่ 2 เป็น uvan นะครับ uvan เป็นหุ้นในกลุ่มของเกษตรนะครับอากิมั้ง ตัวนี้กราฟฟอร์มเป็นเหมือน cup and handle นะครับ ตรงนี้เป็นหูแต่ไม่เล็กจังนะครับ ก็มองเป็น N shape ก็ได้นะครับ มองตรงนี้เป็น N เล็กๆนะครับ N เล็กๆ ก็ถ้าเลยนะครับ เลย 6.7 ขึ้นไปได้นะครับ 6.7 ขึ้นไปได้ ตรงนี้ปรับขึ้นมาเนาะ เป็น 6.7 นะครับ ก็จะอาจจะไปทดสอบแนวต้านที่ 7.1 และ 8.2 นะครับ จุดที่มีคนหลุดนะครับ หรือจุดแนวรับเนี่ยก็อยู่ในโซน 6.4 นะครับ ไม่ควรหลุดที่ 6.2 นะครับ stop เลยนะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ สำหรับ uvan นะครับ Risk Reward น่าจะคุ้มค่านะครับสำหรับตัวนี้ผมว่านะ 6 เปอร์นะครับ แล้วก็ 20 เปอร์นะครับ cut 4 เปอร์นะครับ ประมาณนี้ ตัวที่ 3 เป็น bpp นะครับ บ้านปู Power นะครับ บ้านปู Power นั้นก็ ฟอร์มตัวสวยมากนะครับ สวยมาก ถ้าจะให้สวยก็คือเป็น N ตรงนี้เลยนะครับ เป็น N ตรงนี้ N นะครับ 20 บาทนะฮะ ถ้าไม่ N ล่ะ ก็ sideway ครับ จุดแนวรับก็ 17.9 นะครับ เป็น low ของชุดตรงนี้นะ 17.9 ที่มีคนหลุดก็ 17.7 17.6 ตรงนี้หลุดลงมาต้องปล่อยออกก่อนก็ได้ หรือ ถ้าเป็นคนการ ที่ใช้การซื้อสะสมครับ ก็สะสมได้นะครับ เมื่อหลุดลงมานะครับ ก็จะอยู่ในกรอบตรงนี้ 17.4 ถึง 18 บาท นะครับ ตัวที่ 4 เป็น SNNP นะครับ สีนานาพรนะครับ สีนานาพร อาจจะมีนานาพรให้เรานะครับ ตัวนี้ก็เบรกนะครับทำ all time high นะครับ แนวต้านข้างบนก็ ถ้าตามฟิโบนัชชีก็จะวัดได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ จะไล่แนวต้านแล้วใช่ไหมครับไล่แนวต้านเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการทดสอบโลนะครับคราวนี้ทดสอบเราไม่รู้ว่าจะทดสอบมาถึงตรงไหนนะครับ ถ้าเราวัดตามฟิโบนัชชีที่แท่งเทียนนะครับเราก็จะได้จุดแนวรับที่ 12.4 นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้เปิดโดดนะครับนั่นหมายความว่า SNNP จะทดสอบ 13.7 นะครับ ถ้าไม่ผ่านอาจจะปรับตัวลดลงมาที่ไม่ต่ำกว่า 13 บาทนะครับต้องเป็นประมาณนี้นะครับทดสอบ 13.7 ลงต่ำมาที่ 13 บาทเพื่อทดสอบอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ จุดที่คัดสำหรับ SNNP ก็คือคัดเมื่อต่ำกว่า 12.4 นะครับ เพราะตรงนี้อาจจะมองว่า เป็นหลุดแนวโน้มที่ไม่ค่อยดีแล้วแหละนะครับ ถ้ามันหลุดครึ่งแท่งเนี่ยมันก็จะกลับมาเต็มแท่งนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เวลามันปรับตัวเนี่ยอย่าปรับ เกินครึ่งแท่งนะครับอย่าปรับเกินครึ่งแท่งนะครับ ก็จะไปได้นะฮะ แนวต้านก็ตามนี้ครับก็ 13.7 15 16 16 17 นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับพอยังไม่เห็นการอัพขึ้นไปสูงๆนะครับแล้วก็ พักตัวลงมาอย่างนี้เราก็จะเห็นนะครับ ว่าการพักของมันเป็นรูปแบบไหนนะครับ หรือจะเป็นเหมือน SCGP นะครับ อาจจะค่อยๆขึ้นนะครับ เนี่ย หลังจากชูดแท่งนี้แล้วนะครับ ไม่กลับนะครับ ไม่กลับทำยังไงก็ไม่กลับเจอวิกฤตยังไงก็ไม่กลับนะครับ ก็ไม่กลับนะครับ ชูดตรงนี้ขึ้นไปนะครับเนี่ยแท่งนี้นะครับ ชูดขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่กลับแล้วนะครับไม่กลับแล้วนะครับไปอย่างเดียวนะครับไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวอย่างเงี้ย นะครับ จาก37ก็วิ่งไปประมาณ70นะครับก็น่าจะเด้งหนึ่งนะครับ90 เปอร์นะประมาณนี้ ตัว SNNP ก็คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะลักษณะกราฟเนี่ย เหมือนเลยนะครับเหมือน SCGP เลยครับเพียงแต่จุดขึ้นจุดลงนั้นแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ทดสอบโลนะครับ ประมาณ 30-40% เลยทีเดียวนะครับสำหรับ SNP นะครับ ถ้าขึ้นถึงเนาะเราไม่รู้แหละนะครับไม่รู้ ตัวที่ 5 นะครับเป็น tmt นะครับ หุ้นในกลุ่มเหล็ก แทบทุกตัวนะครับฟอร์มกราฟลักษณะคล้ายกันนะครับเหมือนมีแรงอยากจะเก็งกำไรขึ้นไปด้านบนนะครับการพักตัวนั้นเหมือนจะสิ้นสุดในโซนแบบนี้แล้วคล้ายๆกับ INOX นะครับ จุดแนวรับก็คือ 10.4 นะครับ 10.4 สำหรับ tmt นะครับ แนวต้านก็มี 10.7 11.9 นะครับ จุดคัดนะครับ เมื่อต่ำกว่า 10.10 บาทไปเลยนะครับตีเข้า <coughs> เฮ้ยขอโทษครับ ตัวที่ 6 ตัวสุดท้ายเป็น TM ครับ TM นั้น บอกตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็คือขึ้นแล้วนะครับวันนี้3เปอร์นะฮะTM ก็คือจ่อไฮแล้วนะครับจ่อไฮแล้วถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ เราเห็น ตัว TM สามารถปรับตัวได้ขึ้นเหนือ 4.36 เนี่ย แนวต้านที่เขาจะทดสอบก็คือ 4.88 หรือ 5 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จะไป 6 บาท ลักษณะเป็น sideway up นะครับแต่ถ้าเขาขึ้นแท่งใหญ่มันจะกลายเป็น uptrend ทันทีนะครับเหมือนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ถ้ามันเบรกไปได้มันจะกลายเป็น up ทันทีนะครับพอ uptrend ปุ๊บมันจะขึ้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับเปลี่ยนความชัน ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วการบ้านที่ผม ดูไว้กับเพื่อนๆนะครับมันทำงานได้ดีนะครับ ในแต่ละช่วงวันนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นได้ในวันที่เรา ทำการบ้านนะครับแต่มันจะขึ้นนะครับในวันถัดๆไปก็มีนะครับ ก็ต้อง คือเป็นเหมือนตัวที่เฝ้าจับตาไว้นะครับ ใน watch list แหละว่าตัวนี้ไอ้พวกนี้มันจะเริ่มกลับกลายเป็นหุ้น Uptrend แล้วนะครับ มันจะกลายเป็นเมนูของเราอย่างดีเลยครับเมนูเทรดนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า UV นะครับผมก็จะบอกไปในช่วงของเมื่อ2วันก่อนนะครับ BCPG เองนะครับมันก็ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับ NYT นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันปรับตัวขึ้นไปได้ดีจริงๆ NYT นี้ก็สวยนะครับแต่ผมมองว่ามัน เริ่มชันแล้วแหละมันจะปรับฐานนะครับมันจะปรับฐานนิดนึงนะครับ NYT เนี่ยมันขึ้นไปสูงมากไม่ได้มันจะ ย่อลงนะครับพอมันย่อลงก็อยู่ตรงนี้ นะครับ15ประมาณ5บาทกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรา อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับหรือการเป็นการถ่วงทุนก็ได้อาจจะดีขึ้นนะครับ หลายๆตัวนะครับแป๊บอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็ เป็นตัวเดิมๆที่อยู่ใน list ของเราทั้งนั้นนะครับ TTA ก็ขึ้นมาช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตรงเนี้ย เป็นโซน แนวรับนะครับสำหรับ TTA นะครับแล้วก็ ตรงกับเส้นของ trend line ตรงนี้ด้วยนะครับ volume ลดลงคือจริงๆมันตามสูตรนะครับถ้าจะเอามาแนะนำอีกนะครับก็ได้นะครับ TTA น่าสนใจนะครับ HEM น่าสนใจนะครับ คืออาจจะเป็นหุ้นในกลุ่มพวกที่เรา watchlist เก่าๆก็ได้ครับที่มันจะขึ้นนะครับ ถัดไปได้เลยนะครับก็เราก็จะได้ทุนต่ำนะครับอันนี้เราก็ต้องเฝ้าดูนะครับว่าแนวรับที่เราวางไว้นะมันหลุดหรือเปล่ามันหรือว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ AHC นี่เป็นไงครับโรงพยาบาลเต่าผมก็ ไม่เต่าแล้วนะครับ ขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็บวกไปหลายเปอร์นะครับ ที่เหลือก็จะมีแค่บางตัวนะครับที่มันผิดประหลาดแปลก แตกต่างไปนะครับก็ มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในการเทรดอยู่แล้วนะครับ อย่างทูบเนี่ยนะครับ ขายไปก็ไม่ยอมลงเลยครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังคงเทรดด้วยความระมัดระวังเช่นเดิมนะครับ สถานการณ์จะกลับมาดีก็ต่อเมื่อผ่านนะครับ1560ขึ้นไปได้แล้วเนี่ยก็จะมองว่า เซตนั้นมี แรงที่จะซื้อนะครับเพื่อไปลุ้นที่ 1,600 ให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ